มาค่ะ Donald Trump ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจรดปากกาผ่านอนุมัติ Genius Act ไปเรียบร้อยแล้วกฎหมาย Stablecoin ฉบับแรกของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บมีคนถามทันทีเลยว่า อุ๊ย Stablecoin มันจะมาแทน ยู เอส ดอลลาร์เลยไหมคะคำตอบเลยนะคะก็คือไม่มีทางหรอกค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะทรายจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า Genius Act เนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาออกมาทำไม ออกมาแล้วเขาได้ประโยชน์อะไร ออกมาเพื่อปกป้องอะไร ที่แน่ๆคือเขาไม่ได้เอาอันนี้ออกมาเพื่อที่จะมาแทงสกุลเงินของตัวเองหรอกค่ะ แต่เขาอาจจะกำลังสร้างอาวุธทางการเงินชิ้นใหม่ก็ได้นะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า Genius Act ที่เป็นกฎหมาย Stable Coin เนี่ยมันจะ Genius เบอร์ไหน คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนโดยใครค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะคะ ช่อง Sai Money Monster เนี่ยจะไม่ลึกไม่คมขนาดนั้น แต่ว่าโชคดีค่ะที่ได้ไปปรึกษากับทีมงานช่อง Right Chip นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่สมนึกที่ใจดี อธิบายข้อมูลให้ฟังนะคะ แล้วก็มีข้อมูลบางส่วนในคลิปนี้มาจากพี่ปกป้องทีมงาน Right Chip เหมือนกันด้วยขอบพระคุณมากค่ะ Donald Trump จรดปากกาผ่านร่าง Genius Act กฎหมายฉบับแรกเกี่ยวกับ Stablecoin ถือเป็นชัยชนะหนึ่งของวงการคริปโตอยู่นะ ซึ่งกฎหมายนี้ค่ะมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่สามารถรวมมูลค่าตลาด Stablecoin แบบนับพันล้านดอลลาร์สหรัฐเข้ากับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาได้ในเมื่อสหรัฐอเมริกาดูแล้วแล้วคิดว่า เฮ้ย คริปโตเนี่ยมันโตจังขัดขวางยังไงก็ขวางไม่อยู่แล้ว ถ้างั้นก็เข้ารวมมันไปเลยสักกันแล้วกัน อ่ะ คริปโตอยากใช้กันใช่ไหม ได้